สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะ วันนี้นะสิอยู่กับรถทางด้านหลังสินะคะ เป็น DBL XLT เกียร์ออโต้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะแต่คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง Hamer นะคะทั้งคันนะคะ แล้วก็คันนี้นะยกหน้า 3 หลัง 2 นะในเซ็ตยกของ Profender นะคะ เดี๋ยวสิจะพาพี่ทุกท่านนะไปชมคันด้านหลังสิคันนี้นะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านบนตัวนี้นะคะสีใส่ให้นะคะเป็นสกู๊ปฟิตบานเต็มใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะสกู๊ปสีดำนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้แรดนะคะ ถัดมาตัวด้านข้างสีนะคะ ตัวครอบไฟหน้าสีใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้าทรงของ Raptor นั่นเองนะคะทำสีเป็นสีดำด้านนะคะตัวหนังสือ FORD นะคะ มาพร้อมกับไฟ on นะคะ สี ขาวนะ3จุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น กันชนหน้านะของรุ่น Hamer นั่นเองนะคะ ซึ่งกันชนหน้าตัวนี้จุดเด่นของ Hamer นะคะ จะเป็นตัวหนังสือ Hamer สีแดงแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟนะ double light 2ดวงนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับ ห่วงแดงเท่าโอเมก้า2ห่วงนะคะ แล้วก็แขนนะสีทำเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของกันกระแทกใต้ท้องเครื่องด้วยค่ะ เดี๋ยวสีจะพาพี่ทุกท่านนะไปชมด้านข้างนะคะว่าที่ยกหน้า 3 นะคะ ใส่ในเซ็ต Profender นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ในด้านหน้านะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านข้างนะตัวนี้นะคิ้วล้อสีใส่ให้แล้วนะคะ เป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนั่นเองนะที่มันรับกับตัวกันชนหน้าของ Hamer นะคะ และตัวนี้นะคะสีทำการยกนะคะ 3 นิ้วนะคะในเซ็ตยกของ Profender นั่นเองนะคะ ซึ่งที่สีใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นโช้คนะคะ เป็นโช้คของ Profender พร้อมกับสปริงนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ โช้คนะคะทำการ ยกนะคะ 3 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับปีกนกนะคะ ปรับองศานะของ Profender นั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นยาง mud terrain นะคะ มาพร้อมกับแม็กเวเปอร์นะคะ ในยาง mud terrain ตัวนี้นะคะ ยางของเขานะเป็นยาง Fuel เป็นยาง Fuel นะคะ ซีรีส์เบอร์ยางของเขานะอยู่ที่ 35คูณ12.5 นะคะ R20 นะคะ ซึ่งยางตัวนี้นะคะเป็นยาง mud terrain นะคะ วิ่งในทางออฟโรดนะคะ ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะครอบแก้มนะคะ สีใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบ้ารองมือสีก็ใส่ให้แล้ว คิ้วกันศาสตร์สีก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์ศาสตร์โคนนะในเฉดสีเทาอ่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับตัวหนังสือ Ranger นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือสีแดง Wildtrak นั่นเองนะคะ เดี๋ยวสิจะพาพี่ทุกท่านนะมาชมนะคะ ด้านหลังรถของคันนี้นะคะ ว่าสิ แต่งอะไรไปให้บ้างนะคะ ในรถคันนี้นะคะ มาดูเลยนะคะ ตัวครอบไฟท้ายตัวนี้ สีก็ไม่ลืมนะคะ ใส่เพิ่มเติมไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นกันชนท้ายนะของรุ่น Hamer ตัวนี้นะคะ กันชนท้ายตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ เลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟถอยด้วยตัว แล้วเพจกันลื่นนะคะ แล้วก็ห่วงแดงโอเมก้า2ห่วงนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยไฟ2ป้ายทะเบียน2ฝั่งนะคะ ซึ่งรุ่น XLT ตัวนี้นะคะสิทำการ built-in ในส่วนของเซ็นเซอร์ กะระยะถอยหลังนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวสิจะพาพี่ทุกท่านนะมาชม ช่วงท้ายนะช่วงท้ายของรถคันนี้นะคะ ว่าสิทำการยก 2 นิ้วนะคะสิใส่อะไรไปบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสิทำการเปลี่ยนโช้คนะคะ เป็นโช้คของ Profender นะคะ พร้อมกับ sub tank สีแดงแบบนี้นะคะ ปรับระดับความหนึบความนุ่มนะคะ อยู่ที่ระดับที่ 8 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวก้อนรอง 2 นิ้วนั่นเองนะคะ เรียกว่าโช้คนะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ใช้เป็นสีแดงนะคะ ตัดกับตัวรถสีดำเลยนะคะ เดี๋ยวสิจะให้พี่ๆทุกท่านนะคะไปชมความสวยนะคะ ของรอบคันคันนี้นะคะว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ในเซ็ตยกหน้า 3 หลัง 2 นะคะ ไปดูเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น DBL นะคะ XLT นะ เกียร์ออโต้นะ ราคาของเขาอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็ต Hamer นะคะ ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ แล้วก็พิเศษจุดเด่นของเขานะอยู่ที่ยกหน้า 3 นะคะ หลัง 2 ในเซ็ตของ Profender นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถคันด้านหลังสิคันนี้นะคะ ในชุดยกหน้า 3 หลัง 2 แล้วก็ชุดเหล็ก Hamer นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะทักเข้ามาหาสินะคะ ได้ที่เพจฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะ หรือสายด่วนนะคะ โทรตรงหาสินะคะ ได้ที่เบอร์ 0835169832 นะ ซื้อรถนะคะ ต้องซื้อที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์และก็ต้องซื้อกับสิริด้วยนะคะ สิขอลาไปกับรถเท่ๆ คันด้านหลังสิคันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ